หุ้นกู้บริษัทชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน2ชุดด้วยกันโดยชุดที่ อายุสูงสุดคือ3ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยยังไม่แน่นอนนะครับแต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดที่วางไว้หนังสือชี้ชวนเนี่ยคือ 7.25% นะครับแต่ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะครับย้ำก่อนนะ บริษัทชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหรือ CI ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันโดยจ่ายดอกเบี้ยนะครับทุก3เดือน ซึ่งจะเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้นะครับวันที่ 27 28 29 นะครับมีนาคม 2566 หุ้นกู้นะครับอย่างที่บอกว่าหุ้นกู้ของบริษัทชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มีจำนวนทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะครับโดยชุดที่1ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับ หุ้นกู้อายุ2ปีให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละโดยประมาณนะยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่คือ 6.85 ถึง 7% นะครับต่อปี ส่วนชุดที่2นะครับอายุ3ปีอัตราดอกเบี้ยยังไม่เคาะนะครับ 7.1 ถึง 7.25% ต่อปีโดยชำระดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ มูลค่าหุ้นกู้ที่ตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหุ้นกู้หน่วยละ 1,000 บาท อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้คือหุ้นกู้ BB นะครับเกรด BB ระดับ BB แนวโน้มคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.ตลอดอายุหุ้นกู้ โดยหุ้นกู้ตัวนี้นะครับเสนอขายกับผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ลงทุนสถาบันข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้เสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับ จดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ทุกไม่ว่าทอดใดๆนะครับแก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก ระยะเวลาการเสนอขายหุ้นกู้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 27 28 29 มีนาคม 2566 นะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ IV Global จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนนะครับวันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับเดือนมีนาคม 2566 นะครับไม่ได้ระบุวันนะเพราะนั้นใครอยากดูรายละเอียดหนังสือชี้ชวนนะครับ เพิ่มเติมนะก็สามารถที่จะคลิกใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์เอาไว้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนฉบับเต็มได้เลยนะครับของ markets.set.or.th นั่นเอง คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ